สวัสดีค่ะ FC มันนี่ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อแดงค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนงวด392แล้วก็งวด46ก็เข้าค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อแดงฝันเห็นผีปู่ใส่สุดแดงมากค่ะท่านผู้ชม เคยบอกเลขคุณพ่อแดงสองโตเข่าค่ะท่านผู้ชม งวดนี้มาหามาพร้อมหมาเห่าหมาหอนมาเลยค่ะท่านผู้ชม มาเคาะประตูหน้าบ้าน เขียนตัวเลขใส่หน้าผากสองตัวแดง แล้วก็ฮ้องบอกอีกค่ะท่านผู้ชม เป็นเลขหางเดียวเม็ดเดียว จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อแดงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหายทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ผมสวัสดีครับผม
แดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอัปเดตเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเทือง
มาติดตามเอาตัวเลข3ตัวสิได้บ่งวดนี้
ครับ
ต้องถามพ่อแดงก่อนว่าพ่อแดงไปนั่งมาหรือยัง
ครับ
ได้ไปนั่งอีกหรือบ่พ่อแดง
ผมบ่ได้ไปครับ
บ่ได้ไปบ่
เพราะว่าปู่เพิ่นมาหาผม
ฮะ
ปู่
ปู
เจ้าที่เจ้าทางผมนี่ละ
โอ
เพิ่นมาหาผม
้
เจ้าที่
หมาหอนมาเลย
โอ้
เจ้าที่อยู่ห่มไผ่นี่เนาะครับ
โอ้
ครับผม พูดผู้ตาผมนะอยู่หัน
โอ้ โอ้ยบ่มากคนชิงลูกแล้วนี้บ่
เจ้าที่เจ้าทาง
เพิ่นมาหา
โอ้งวดนี้ไปว่าไปหาผีหัวขาดพ่อได้ไปแต่ว่าปูมาหา
บอครับ ครับ ปูมาหากรนะครับ
ครับ
ผมก็เลยว่า เอาอยู่กับปูนี่ล่ะว่า อันเพิ่นก็ได้ให้ผมมาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปูว่า
อัน
ใจเย็นๆว่าซั่น
โอ้เออเอาใจเย็นกันใจเย็น
ใจเย็นๆว่าซั่นเดี๋ยวปูสิบอก
โอ
ใจเย็นๆซะก่อน
้
อ
ให้โตนอืน
ม
มีแห้งซะก่อนว่า
อืม
เดี๋ยวปูจะสิบอก ปูจะสิเมื่อ
อืม ในความฝันนั่น
ปู ครับ
อืม
แต่ว่า ปูอยากอยู่เด้อว่าซั่น
ว่าอยากกินหยังอีกปูนี่
ผมก็สิลาเป็ดมื้อแลงนี่ตี้ก็สิเอาให้เราถวายเราตี้มื้อแลง
แน่ โอ้เพิ่นจะกินลาบเป็ด
ครับ
โอ้
ก็เลยสิลาบเป็ดสู่เพิ่นกิน
บักปูใหญ่เลย
ครับ
ครับ
เป็นตาย้านบ่พ่อแดงเพิ่นมาปู่
อุ้ยหมาหอนมาเด้อครับ
อุ้ย
หมาหอนมาเลย
ครับ
บอกไปแต่คนคิงลูกแท้
โอ้
อืม
มาแบบว่า หมาเห่ามาเด้อนะ
โอ
อื้
ย
ม
คือมาหยุดจึกตรวจ อยู่นำผมน่ะ
โอ
มาตบเพื่อน
้
โอ้เพื่อน
โอ้
ครับ
อุ้ย
สิลุกหรือบ่ลุก
อุ้ยเหียนคักเนาะบ่แอมเนาะ
ครับ ครับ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 
โอ้ยไปหยังปูว่าซั่น เออมานั่งอยู่นี่น้ำกูนี่ มื้อนี้กู อยากกินลาบเป็ดเด้อเว้ย
โอ
โอ้้
เออมื้อแลงสิ ลาบให้กินดอกผมก็ได้วางซี่
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็สิลาบให้เรากินตัว
ครับ
ของรับปากเราแล้วเนาะ
ครับ
รับปากแล้ว
อืม
แนวเพิ่นเป็นผู้รับสมรักษาอยู่นี่เนาะ
ครับผมเพิ่นได้ว่าจำไว้ว่าซั่น6
ครับ
7
67
ครับ
อืม 67เลย
ครับ
พ่อแดงแม่นปู่ที่เขียนเลขใส่หน้าผากสองโตที่เขา
ครับนี่ตัวนี้เพิ่นก็มาเขียนใส่หน้าผากผมเด้อครับ
โอ้เพิ่นเขียนใส่หน้าผากคือกัน67นี่
อ๋อ
ครับ
อืม
คือกันกับงวดน่ะเพิ่นเขียน38พอเที่ยงจำได้บ่แอม
ครับ ครับครับ
ออกตรงเป๊ะเลยเด้
ตรงเป๊ะเลยครับ
เออ
67นี่เพิ่นเขียนใส่หน้าผากผมนี่ล่ะตัวแดงยิงเครื่องน่ะ
โอ
ตัวสีแดงเลย
ครับ
้
จึงคืง
ครับผม
เพิ่นก็เว้าอีกว่า67อีก
ครับ ให้ แต่ว่ามื้อแรกก็สิเฮ็ดเป็ดให้เพิ่นกิน
โอ้เพิ่นมาขอ
อ๋อ
ครับ
ก็บ่ขัดศรัทธา
บ่ขัด
ครับผม
แต่ว่าก็ยังเขียนใส่หน้าผากผมนี้
อืม
อื
67
ครับ
ม
ตัวแดงยิงครึ่ง
จึงคืงเลย
ครับ
ครับ ผีหัวขาดเป็นคลิปแรกก็มาบอก67บ่แม่นบ่ครับพ่อเทือง
แม่นโอ้อีหลีตัวละตรงกันเลยกับผีหัวขาดแหม
ครับ
โอ้ที่พ่อแดงไปนั่งเอากับปูน่ะแหม
ครับ
เป็นคลิปแรกครับ
อืม
เป็นคลิปแรก
ตรงกันเป๊ะเลยครับผมท่านผู้ชมคลิปแรกว่าสิมาถามสามตัวน้ำผีหัวขาดล่ะครับแต่ว่าพ่อแดงว่าบ่ได้ไปนั่งพอดีปูเพิ่นมาก่อน ปูอยู่นี่เป็นภูมิเจ้าที่ครับผมซึ่งข้างหนึงที่พ่อเที่ยงมาเอาน้ำพ่อแดงนี่เพิ่นเขียนใส่หน้าผากพ่อแดงเลยเพิ่นว่ามึงเบิ่งเอาในกระจกว่าซั่นพ่อแดงก็เงยขึ้นกระจกเห็นเลข38ตัวแดงจึ้งครึ่งออกตรงเป๊ะเลยครับผม โอ้เมื่อคืนนี่มาก็มาเขียนใส่หน้าผากแล้วก็บอกอีก
ครับ
โอ้ อยากกินลาบเป็ด เออเนาะ
แต่ว่าผมก็สิได้เฮ็ดแล้วมื้อแลง
อืม
เฮ็ดไปให้เพิ่น ถวายเพิ่นตัว เฮ็ดจังได๋ได้รับปากเพิ่นแล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพิ่นมาใน สูทหยังเพิ่นใส่สูทหยังมาพ่อแดง
ชุดแดงครับ
มาสุดแดงเลยบ่
ใส่สูทแดงมา
ครับมาเขียนใส่น้ำผากผมก็สีแดงอีก
เที่ยวนี้ โอ
โอ้
้
แดงยิ่งครึ่งน่ะ มาขอกินน่ะ
บอกง่ายๆครับผมเป็นภูมิเจ้าที่ที่ประจำอยู่ในที่พ่อแดงนะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ที่พ่อแดงนี่ในเนื้อที่3-4ไร่นี่มันจะมีโพนปลวกบักใจหย่อนเพิ่นเป็นภูมิเจ้าที่อยู่หั่น เพิ่นดีคักมาเขียนใส่38ออก38งวดนี้เขียนใส่67ตรงกับตัวเลขของผีหัวขาด ลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม ลองเบิ่งครับผมเลขมาตรงกันคัก บ่แน่ได้อาจจะออกตรงๆก็ได้เนาะต้องมี3ดาวเนาะ
ค่ะ
อืม ครับผมท่านผู้ชม
แล้วก็ฝันเห็นล้อเก่านั่น
ครับ
เลขตัวใดกับพ่อแดง
ฝันเห็นแล้ว
ล้อเก่านี่ล่ะ ผมก็จะให้รัด ล้อเก่านะครับ
อืม อันล้อเก่านั่นฝันเห็นล้อเก่านั่นตัวเลขอยุสนองเพิ่นครับผม 95 95ตั้งแต่คลิปแรกเลยตั้งแต่ต้นวีคพุ่นครับผม
ครับ
อ่ะมาว่ากันเนาะครับผมเนาะ ก่อนเพิ่นสิกลับบอกเพิ่นบอกว่าอยากกินลาบเป็ด
ครับ
โอ้มื้อแลงพ่อแดงเลยสิจัดให้เพิ่นเลย
ผมก็เลยสิขามือแดงนี่แล้ว
อ๋อ
เฮ็ดจังได๋รับปากเพิ่นแล้วเนาะ
แม่นครับ
กว่าเพิ่นสิมาหาเนาะ
แม่นครับ
โดนๆเพิ่นจังมาหาเทื่อนึงเด้อ
อืม
ค่ะ
อันนี้จังไดจัง
นานๆจังฝันเห็นเทื่อหนึ่งเนาะบ่ค่อยดี
โดนๆครับ
ค่ะ
เพิ่นจังมาหาเทื่อนึง
ค่ะ
เอาเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวให้พ่อแดงยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอได้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ
อันคือ เรามายามใดเราก็ให้บ่มีผ้า
ค่ะ
ปู่นี่ เราว่าอยากกินหยังผมจัดให้เรานะ
ค่ะ
อย่าขาดแล้วปู่เดี๋ยวยังได้ถามเราอยู่เด้บ่ผ่าน
ค่ะ ค่ะค่ะ
บ่พลาดบ่พลาด
ครับ67
เอา
7
เนาะใ
ครับ
ค่ะ
ห้พ่อแดงแล้วยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอได้เบิ่ง
ค่ะ
นี่เด้อครับผมท่านผู้ชม
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อแดงค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้ว2งวดซ้อนงวด392ก็เข้าตรงๆงวด46ก็เข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ฝันเห็นปูใส่สุดแดงมาหาเข้าค่ะท่านผู้ชม เคยบอกคุณพ่อแดงเข้าตรงๆงวดนี้มาหาคุณพ่อแดงบ่ได้มาหานานแล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่งปรากฏตัวมาเขียนตัวเลขใส่หน้าผาก6767แดงจึงเคืองแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ห้องบอก67ตรงกันค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นล่อเก่ารัชกาลที่เก้าเขียนตัวเลขอยู่ใส่ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนั้น9595เลข9กับเลข6มันโตเดียวกันก็ลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะขอให้มีโชคประจำวันที่16กรกฎาคม68ค่ะก็อย่าเพิ่งฟ้าวไปใส่กับท่านผู้ชม ทองมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังได๋ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ